ไฝตำแหน่งนี้มีและเสี่ยงเจอคนรักไม่ดี และยังโดนหลอกใช้ พูดง่ายๆเลยนะคะว่าใครมีจุดนี้แล้วโคตรซวยนะคะ ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ใครที่มีแล้วนะคะ ปอจะบอกเลยว่า มันซวยมาก มันซวยมากๆเลยจริงๆนะคะ เพราะเราอ่ะจะเจอคน คน คนรักนะคะ คู่ครองเราอ่ะ ที่ อ่า เป็นคนล้างผลาญ ไม่ช่วยเหลือเกื้อหนุนเรานะคะ ช่วยใช้แต่ไม่ช่วยหา โคตรซวยใครมีแล้วเนี่ย เตรียมตัวเลย ถ้าใครมีจุดนี้คือ พัง ความลับพังนะคะ มาเรามาดูว่าตำแหน่งไหนกันนะคะ ตำแหน่งไฝขี้แมลงวันนะคะ จะอยู่ที่บริเวณฝ่ามือ โดยปกติแล้วนะคะ ฝ่ามือของคนเราเนี่ย จะมีเส้น เขาเรียกว่าเส้นชีวิตใช่ไหมคะ จะมีเส้นชีวิต เส้นชีวิต จะมีเส้นชีวิตหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็จะมีเส้น จะมีเส้นสมรสนะคะ เขาเรียกว่าเส้นสมรสนะคะ ตำแหน่งไฝขี้แมลงวันเนี่ย จะอยู่บริเวณเส้นสมรสนะคะ เส้นสมรสอยู่ตรงไหน มันจะอยู่เส้นข้างในนะคะ มันจะอยู่เส้นข้างใน ให้เราดูมือตัวเองนะ ไม่ต้องดูมือโค้ชนะคะ เพราะว่าโค้ชอ่ะไม่มี ไม่มีขี้แมลงวันบริเวณนี้นะคะ แต่ว่าลูกค้าที่มาเอาออกนั่นคือมีนะคะ จะเป็นตำแหน่งติดกับเส้นสมรสนะ เดี๋ยวปอจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่าตำแหน่งนี้แบบโหดมาก ทำไมถึงบอกว่าโหดมากนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวปอจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง อ่า อยากฟังกันไหมคะ ลูกค้าเคสนี้ปอจะบอกว่า เขามาจากต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็มากับคุณแม่นะคะ ครั้งแรกเนี่ยที่ที่เราคุยกันน่ะ ลูกค้าเนี่ยทักแชทมา แล้วก็บอกว่าโค้ชปอคะ หนูอยากเอาตำแหน่งตรงนี้ออก ซึ่งตอนนั้นน่ะ ปอยังไม่ได้พูดอะไร แต่น้องอ่ะมีความรู้สึกว่าหนูอยากเอาออกมากเลยค่ะพี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จเราก็คุยกันสักพักหนึ่ง แล้วพอถึงวันที่ลูกค้ามาใช่ไหม เราก็คุยกันจิปาถะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดลึกมากนะคะ เพราะแต่ยาชาเสร็จปุ๊บ สี่สิบห้า นาที แล้วปอก็ก่อนที่จะทำเนี่ย ปอก็ได้มีการพูดคุยกับน้องอยู่ว่า ถ้าหลังจากที่เอาออกไปแล้วเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อง เรื่องคู่ของเรานะ ซึ่งตอนนั้นอ่ะ น้องอ่ะไม่ได้ถามอะไรเลยค่ะ แล้วปอก็ปอไม่กล้าพูด เพราะว่ามันมีรายละเอียดที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้ คุยกันแล้ว คุย คุยกันมาแล้ว ซึ่งปอก็ได้แต่บอกเขาไปว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วน้องก็ไม่ได้ถามอะไร เพราะตอนนั้นคือน้องแบบมองว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรถูกต้องไหมคะ เสร็จ พอทำเสร็จปั๊บ สักประมาณ สองสาม เดือนนี่แหละค่ะ น้องก็ทักกลับมาในเพจนะคะ ว่า คุณปอที่คุณปอบอกอะค่ะว่าเรื่องแฟน เรื่องแฟนเนี่ยที่จะมีการเปลี่ยนแปลง คือตอนนี้ แฟนหนูเนี่ย ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ซึ่งปออ่านคำนั้นนะปอก็ตกใจมากว่าไปยังไง น้องเขาก็บอกว่า เลิกแล้วค่ะเขาไปแล้ว คือ อ่าก่อนหน้านี้มีการคุยกันว่าน้องบอกว่ากำลังจะแต่งงานแล้วค่ะ ปอก็เลยไม่ได้พูดถึงรายละเอียดว่า ถ้าหลังจากที่เอาออกไปแล้วเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงยังไง ซึ่งน้องก็บอกว่าหนูจับได้ หนูจับได้ว่าเขามี อ่ามีมีมีกิ๊กนะคะ อ่าน้องก็บอกว่าหนูมีกิ๊ก ซึ่งน้องก็บอกคือตอนที่หนู จับได้หนูก็ยังไม่ได้นึกถึงคำพูดของโค้ชปอว่า ว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไง เนี่ยวันนี้คือหนูอะ จะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ซึ่งหนูอะจับได้ จับได้ว่าเขาอะค่ะ มีผู้หญิง แล้วเขาก็ไปเลย ซึ่งมันมันเป็นอะไรที่ปอบอกตรงนะคะว่าไม่ไม่ไม่ได้อยากฟังหรือไม่ได้อยากจะเอามาเล่านะคะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เซนซิทีฟมากๆนะคะ แต่ว่าการเล่าเนี่ยปออยากจะมาลงไว้เป็นวิทยาทานนะคะว่า ไฝขี้แมลงวันที่มันขึ้นตามตัวตามหน้าตามร่างกายเราเนี่ยมันสามารถบ่งบอกได้เลยนะคะว่าเราจะเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้าง เราจะต้องระวังเรื่องอะไรบ้างนะคะ ไฝขี้แมลงวันนะคะ ไม่ใช่คำสาป เราสามารถแก้ได้ นะคะ ใครอยากรู้ว่าไฝขี้แมลงวันนะคะ ที่อยู่บนหน้าเราแล้วก็ตัวเราเนี่ยส่งผลกระดวงเรายังไงบ้าง กดติดตามช่องโค้ชปอไว้นะคะ รับรองว่าคลิปหน้ามีคำตอบเด็ดๆให้แน่นอน